เอา ลงเลย โอ้ อืม อืม คือเด้งครับพี่น้อง อืม ตำเครื่อง สมุนไพรลงไปแบบ นี่ เช้า อ๋อ ดอกผักกระเดา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับ ผัดเผ็ดหนูนาพี่น้องครับมื้อนี้ เอามาฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของเพิ่นกสิมาดูๆเนี่ยนะครับ สับเรียบร้อยแล้วพี่น้องตั้งน้ำมันร้อนๆ ผัดหนูก่อน เอา ลงเลย โอ้ อืม อืม คือเด้งครับพี่น้อง อืม ขาดบ่ขาดจังว่ากันเนาะพี่น้องผมสับ พอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แหละครับ <laughs> ที่แรกว่าจะเอาเป็นตอนครับ ก็เลยว่าเอา นี่ก็ซ้ำ <laughs> ซ้ำตอนเนาะพี่น้องเนาะเอาผัดก่อน อืม พี่น้องถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นได้ครับแต่ละท่านผัดบ่คือกัน <laughs> เอา <laughs> โอ้หนาวพี่น้องครับฟังจากกวางเว้าไปนำแล้วก็ผัดหนูนาแซ่บๆ ไปนำเนาะพี่น้องช่วงนี้บรรยากาศทางอีสานบ้านเฮาหนาวครับพี่น้อง หนาวลมพร้อมแล้วก็ เป็นช่วงปลายปีนำครับเป็นช่วงปลายปี พี่น้อง ที่ไปเที่ยวกรุงเทพกรุงไทยนะครับไปหาเงินมันมานกลับมาเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ฮอดวันรวมญาติว่าซั่นเพิ่นว่าเอา เอา ออกบ่ออกบ่ต้อง อืม ยี่ๆแน่ก็ขาดนะครับเนาะ โอ้ยความมัน เป็นช่วงของเพิ่นเลยนะครับ อืม ผมว่า ผมเต็มใจนำเสนอ เอาบาดนี้ พี่น้องครับ ประมาณนึงแล้วเอานี่ใส่บัดครับ อืม ตำเครื่อง สมุนไพรลงไปแบบ นี่ คั่ว คั่วให้เพิ่นเข้ากัน <laughs> หนูกับหางหนูกับว่าสับพี่น้องครับ <laughs> อืม โอ้หอมนะครับ นี่ เพิ่นจั่งสิรู้ว่าเราผัด <laughs> เคาะ เคาะกะละมังใส่นำ <laughs> เคาะไอ้ ไอ้ <laughs> กระทะใส่นำครับ บักพริกนี่พริกกะเหรี่ยงนะครับ มันเป็นพริกกะเหรี่ยงตุ่มพี่น้องครับ หน่วยขอดๆใส่กัน เอาใส่นี่บานพี่น้อง เดี๋ยว ผมผัดไปสักคราวหนึ่งก่อนบานนี้เฮาก็ เอาเอาน้ำเอาว่าน้ำล้างครกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำล้างครกก็คือน้ำ น้ำที่เฮาตำ ตำเครื่องนี่แหละครับ เอาใส่เข้าไปนำ เพื่อให้ มันสุกเข้าไป เอา อืม โอ้ลงไป เอาพี่น้องครับ ประมาณหนึ่งปรุงครับพี่น้องบาดนี้ เอานัวใส่ก่อน นัว สองนัว สามนัวพี่น้อง <laughs> เอารสดีนะนิดนึงพี่น้องครับรสดี เกลือนิดนึงครับ พี่น้องใส่น้ำปลาก็ได้แต่ผมลงเกลือนิดนึง นั่น โคเลโคเล อีกอย่างพี่น้องครับ บักสองสาว <laughs> เอา พอ แล้วก็ขมครับ ดอกผักกระเดา นี่ ดอกผักกระเดา เงาลงไป เอา มักขมหลายใส่ได้หลาย แล้วก็ หอม หอมหอมหอม ผมว่าพอดีแล้วล่ะแล้วก็ใบกะเพรา เดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวลงไป พอพี่น้องครับ เอาซ้ำนี่แหละอืม พอเดี๋ยวจากกวางจัดถาดก่อนพี่น้องครับ จังมาแซ่บนำกันกับผมครับพอ แล้วพี่น้องครับมา ผัดเผ็ด โอ้โห <laughs> หางก็ยังมาคือเก่าพี่น้องครับ ผัดเผ็ดหนูนาพี่น้องครับ โอ้ เอา เอา อ่า โอ้ยพี่น้องครับยับใส่ยับใส่ มามาพี่น้องครับยังควนห่วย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 อยู่ บรรยากาศหนาวหนาวแบบนี้ผัดเผ็ดหนูนา อืม เอาใส่ยอดผักกระเดาไปก่อนนะพี่น้อง อืม เติมลงไปจักหน่อยหนึ่ง หนาวลมแท้ๆเด้อพี่น้อง จั่งใดจั่งคักจั่งแหน่ขนาดนี้ <laughs> โอ้ยหลังคานี่โป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งเลยพี่น้อง พี่น้องครับเมนูแซ่บๆนะครับผัดเผ็ดหนูนะหนูพุกนะครับใส่กับ ดอกผักกระเดา อันนี้ดอกผักกระเดานะครับเป็นช่วงฤดูกาลของเพิ่น ช่วงนี้ลมแห้งแห้งพี่น้องครับทางอีสานบ้านเฮานะครับเป็นช่วงลมหนาวนะครับก่อนที่สิ้นปี นะครับ อ่าเป็นประมาณนี้แหละครับทุกๆปีก็ที่เป็นประมาณนี้นะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ที่แล้วทุกทุกท่านแหละเนาะพี่น้องเนาะผู้หมานผู้บ่หมานพี่น้องผู้บ่หมานก็สิหยาหลายแน่นิดนึงนะครับพี่น้องครับ เมนูแซ่บๆที่ผมเอามาฝากพี่ตอนน้องทุกๆท่านนะครับก็เป็นเมนูแบบบ้านเฮานี่แหละครับผัดเผ็ดหนูนานะครับมันๆแหน่จักนิดนึงแล้วก็ใส่ลูกโดดประกอบกันไป ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่กดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์นะครับแล้วก็ รับชมคลิปของผมทุกๆมื้อนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ